เอาดู ยกที่1ไม่ฟังเสียงแล้วครับฮะ คมศักดิ์เล็กเดินหน้าคนเดียว เด้งตีเข้าขวาแทรกเข้ากับวงใน
แขน
จับรัด
ขาไว้รีบตีราคาไว้
ฉลามขาวอยู่ด้านนอกกรรมการแยกทั้งคู่มา
รีบตีราคาไว้
ฉลามขาวเป็นมวยขวาด้วยกันของคู่คมศักดิ์เป็นมวยซ้าย จ้องเขม็งจะได้วางขวาหน้า คมศักดิ์จะซ้ายจะขวาไม่ได้ซ้ายขวาไม่ได้ซ้ายบ้าง จับเดินหน้า จับรัดไหนเร่งตี
หมุน
ตี
ตีเขา
จับตี
ตีเขา
เข้าซ้ายแทงบ้าง
ตีเขา
จับนอกแทงและแทง คู่แรกว่าไงก็พลิกออกไปอยู่ด้านล่าง เอานะครับ ฉลามขาวเป็นมวยขวา คมศักดิ์ คมพยัคฆ์ไป พยัคฆ์ที่ คมพยัคฆ์ปิดมา คมพยัคฆ์เด้ง จับพลิกทีซ้ายบ้าง คมพยัคฆ์แทงซ้ายปิดเข้ามา เด้งเข้า ก็ขวาง คมพยัคฆ์ก็สวนเข้า
ทีบคอดิทีบคอดิ
ฉลามขาวเดินขยับ คมพยัคฆ์เป็นมวยซ้าย จ้องเขม็งทีเดียว เสิร์ฟใกล้ๆลูกเสิร์ฟใกล้ๆขยับหลอกล่อ ขยับล่อซ้าย ซ้ายจะผ่านตลอดได้หรือไม่วันนี้
ยิงไว้ยิงไว้
ฉลามขาวเลื้อย ขยับเข้ามา ฉลามขาวต่อยวืดมา
เดี๋ยวใหม่
ฉลามขาวเดินขยับ
โอ้ ย ยกเขา
ซ้ายต่อยซ้ายขวาเดียว
เข้าอัดไป
รัดไหล หมดยกที่1ครับ นี่ก็เป็นมวยเล็กๆ